ไม่ได้ พี่สาวไม่ออก เอารู้แล้วเดี๋ยวตักใส่กระมังแล้วก็ตัก นะ ระวังกระเด็น พี่สาวพี่สาวตักไปอีกเลย เพราะว่าเททั้งตะกร้าไม่ได้ กระเด็นแน่เลยถ้าทั้งตะกร้า เอ ทีนี้เวลาเราจะลง
เราก็ใส่พานวิ่งลงดิใช่ป่าวะ
ไม่ได้นี่เป็นแบบ ทอดเป็นแบบใส่พานไม่ได้ เวลาเราถึงเราลงทีเดียว
จริงๆเราถ้าเรายกกระชอนขึ้นหน่อย
ให้เขาลองยกไหมล่ะ
ไม่เป็นไรลองเทก่อน
เอออย่าอย่าคือถ้าเกิดว่าลงไม่พร้อมกันมันจะให้ผลไม่พร้อมกัน
น้องยกกระชอนให้พี่หน่อยได้ไหม
ยกให้พ้นน้ำมันค่ะเราจะได้เท
ยกยกลอยก่อนแล้วเทลูกชิ้น
ยกกระชอน เดี๋ยวพี่ได้เทใส่กระชอนก่อนแล้วลงทีเดียว ให้มันพ้นน้ำมันอย่าเพิ่งให้มันถึงได้ไหมไม่ให้มันโดนน้ำมันขึ้นอีกหน่อย นิดนึง อีกหน่อยนึงโอเค
ตอนนี้ใส่พร้อมกันได้แล้ว
นี่หกโลก่อน ลองก่อนดิ เผื่อได้อีกรอบนึง ไม่เราไม่รอบเดียวเอง ลองดูก่อน
คือไม่รู้ว่า